สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานของลูกลอยไฟฟ้านะครับ ที่เราเรียกว่าสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้านะครับ จะใช้ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ คือสูบน้ำเข้าไปเติมในแท้งนะครับ พอเต็มแท้งแล้วก็ตัดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นรูปแท้งนะครับ จะเป็นรูปสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้านะครับ สูบน้ำเข้าไปในแท้งนะครับ พอแท้งเต็มแล้วก็ตัดนะครับ แต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่านะครับ ว่าลูกลอยตัวนี้นะครับ มีวิธีการใช้อยู่ 2 แบบเลยนะครับ เห็นไหมครับ A1 A2 นะครับ B1 B2 นะครับ ใช้ได้ 2 รูปแบบนะครับ เพื่อนๆอาจจะนะครับจำได้ว่าใช้กักเก็บน้ำอย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ลูกลอยตัวนี้นะครับ สามารถต่อนะครับ ต่อในการใช้ระบายน้ำท่วมขังได้นะครับ คือระบายน้ำท่วมขังนะครับ คือ A1 A2 นะครับ คือเรากักเก็บน้ำนะครับ น้ำเต็มถังแล้วก็จะหยุดนะครับ แต่เมื่อเรานะครับต่อมาขั้ว B1 B2 นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาน้ำเต็มบ่อนะครับ คือเวลาฝนตกนะครับ และน้ำไหลมาเต็มบ่อตัวนี้นะครับ ปั๊มก็จะดูดน้ำออกจากบ่อนะครับ คือการระบายน้ำท่วมขังนะครับผม นี่ครับ สวิตช์ลูกลอยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ 2 อย่างนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ บางคนไปซื้อมานะครับ ทำไมหน้าคอนแทคมันมี A1 A2 นะครับ แล้วก็ B1 B2 นะครับ หมายถึงอะไรนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็คือ A1 A2 เนี่ย คือใช้ในการกักเก็บน้ำนะครับ สูบน้ำเข้ามาในแท้งนะครับ เมื่อแท้งเต็มแล้วก็จะตัดนะครับ แต่ถ้าเราต่อแบบ B1 B2 ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่นะครับเรามีบ่อนะครับ บ่อเก็บน้ำนะครับ น้ำฝนนะครับตกมาไหลมาท่วมบ่อนะครับ เราก็สามารถนะครับนำปั๊มสูบน้ำจากบ่อนะครับ เพื่อระบายน้ำท่วมขังได้นะครับผมนะครับ การต่อใช้ของสวิตช์ลูกลอยก็จะมี 2 แบบนะครับ เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ